โอ้แย่งปลากระโดดเฮ้ย กดเลย เฮ้ยโอ้ยกำลังยิง โอ้โหเฮ้ย จะไซเรนเฮดใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไซเรนเฮดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีก่อน ตะกี้นี่มันไซเรนเฮดอะตัวเบ้อเร่อเลย วันนี้เราพกคานาโอะมาด้วยเฮ้ย นี่ไงเดี๋ยวเราต้องให้คานาโอะช่วยปราบไซเรนเฮดกันก่อนนะโอเคไหม อ่ะไป น้องภพเห็นจอมปลวกเหรอลูกหื กลัวไหมเหรอนู่นนู่นจอมปลวกอยู่ข้างหน้านู้น นู่นนะ แต่เราอย่าไปยุ่งนะจอมปลวกอะมองเฉยๆแต่เราอย่าไปเล่นอย่าไปทำอะไรนะคะเพราะว่ามันอันตรายนะคะ
โอเค
ใช่เดี๋ยวจอมปลวกมันจะกัดเราได้ลูกเดี๋ยวพาไปดูจอมปลวกใกล้ๆกันนะไป นี่คือจอมปลวก อยู่ใต้ต้นไม้เลย เฮ้ยข้างหลังแผ่นดินไหวโอ้โหระเบิดเลยไปเร็วไปเร็วเฮ้ยหนีก่อนไปไหนไปไหน เฮ้ยเมื่อกี้อะ ระเบิดอะมาจากไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย มีอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นมันรถถังนี่นะ เฮ้ยนี่มันหน่วยไหนเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปเอาปืนในรถกันดีกว่าเฮ้ยเรามีปืนทหารมาด้วยนี่นะเฮ้ย น้องภพวันนี้เรามีปืนทหารมาเราไปเอารถมาก่อนเอ้ยเราไปเอาปืนมาก่อน มาแอบหลังต้นไม้กันเร็วเฮ้ยตรงนี้น่าจะปลอดภัย โอ้โห รถถังมันไปหมดแล้ว เย้ น้องภพขี่ดีๆนะลูกข้างหน้าเป็นบึงนะ <laughs> อุ้ยเป็ดเป็ดเป็ดมาพอดีเลยดูเป็ดดูเป็ดนู่นนู่นนู่นกับกาบกับกาบโอ้นั่นนะนั่นนะกี่ตัวกี่ตัว น้องภพนับเป็ดที่กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้ยห้าตัว <laughs> เป็ดลอยน้ำอยู่ในบึงเลยเขาให้อาหารปลาอยู่นะเป็ดมันจะไปกินอาหารปลาหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงลอยมาแล้ว อุ้ยเป็ดมาหาน้องภพแล้ว <laughs> จะไปดูเหรอไปไปดูใกล้ๆไหมไปดูใกล้ๆไป มันคิดว่าเรามีอาหารให้มันหรือเปล่าป๊ากาบกาบกาบ โอ้ระวังนะลูกลึกเหมือนกันนะพี่ธัญญาเอาขนมปังมาแล้วแกะเลยค่อยๆนะลูกเดี๋ยวเป็ดตกใจ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วลอยมาแล้ว ปลาก็กินเป็ดก็อยากกิน <laughs> เป็ดต้องอยู่ห่างๆปลาเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวปลาตอดขาเหรอ เออนะปลาต้องโยนไปให้มันตรงนู้นเป็ดต้องไปอยู่วงนู้นไงปลาอยู่วงนี้ไงเป็ดบอกอยู่วงเดียวกับปลาไม่ได้เดี๋ยวโดนตอด <laughs> ให้เป็ดแหละเดี๋ยวปลามันก็กินด้วยแหละ กินกินมานะเห็นไหม โอ้โห กินใหญ่ แย่งกันเหรอเป็ดแย่งปลา อันนี้ก็แย่ง แย่งกันเป็ดแย่งกับปลา มาแล้วมาแล้ว เป็ดแก๊งนี้ห้าตัวนะถ้าถ้าจำไม่ผิดก็แก๊งเดิมที่เคยมาถ่ายอ่ะ แงบแงบโดนปลาตอดขาแล้วรำคาญไปนู่นแล้ว โอ้แย่งกันแย่งกันใหญ่เลยโอ้ยปลากระโดด <laughs> ไปแล้วเป็ดไปแล้ว เป็ดหนีปลาไปนู่นแล้วสงสัยโดนตอดขาว่ะ <laughs> โอ้แรลลี่แรลลี่อือหือ เรียงเป็นทิวเลย มามาทางนี้แม่มาทางนี้แม่ตามตาม เหมือนมันอ้อมหนีปลาเนี่ยดูแล้วเนี่ย เอาเร็ว เฮ้ยนี่เฮ้ยไหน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 น้องพบเห็นอะไรเฮ้ยใหญ่แมงมุม <laughs> ใหญ่แมงมุม เฮ้ยเฮ้ยนั่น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 ไซเรนเฮดไซเรนเฮดอยู่อยู่ตรงกลางน้ำเลย เฮ้ยมันมากินเป็ดแน่ๆเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวเราวิ่งหนีกันก่อนดีกว่าเร็ว ใช่เท่าไหร่ เฮ้ยนู่นนู่นนู่นใช่ไหมน้องพบเห็นใช่ไหมไซเรนเฮดใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ยไซเรนเฮดตัวใหญ่เลยมันจะมากินเป็ดแน่ๆเลยอะเฮ้ยเราวิ่งหนีมานี่เราช่วยเป็ดกันก่อนดีไหมเนาะเนาะไปช่วยเป็ดกันเนาะน้องภพมีอาวุธอะไรมาช่วยมันน่ะเอาอะไรมาลูก ปืนโอ้ใช่แล้วใช่แล้วน้องภพมีปืนนี่นะ นี่ไง ว้าวเอาไปเลย อุ้ย นู่นไซเรนเฮดมันอยู่ข้างหน้าจัดการมันเลย อุ้ยแอบก่อนแอบก่อนอุ้ยอุ้ย นั่นโอ้โห ไหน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  นะ โอ้เรียบร้อยแล้วนี่น้องภพเมื่อกี้แม่แม่เห็นไซเรนเฮดอ่ะมันหดไปแล้วมันเหมือนมันหายไปเลยในน้ำเลยลูกเราคงปลอดภัยแล้วเป็ดก็ปลอดภัย นี่ไงเฮ้ยทำไมเหลือสี่ตัวล่ะ นั่นน่ะ โอ้ห้าโอ้นึกว่าหายไปตัวนึง โอ้แม่นับผิดนึกว่าโดนไซเรนเฮดมาจับไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้น้องภพจะยกล้อข้ามคลองมานะครับเอาเลย แน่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  <laughs> เออ อ๋อจะไต่เองไม่ข้ามหนูจะไต่ ไม่ให้ช่วยด้วยนะจะเล่นเองด้วยนะไม่ได้เดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วยหน่อย โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยป๊าป๊านี่นี่มันอะไรยุกยิกเฮ้ย นั่นนั่นนั่นมันไซเรนเฮดตัวเล็กนี่นะโอ้ยนี่นี่เลย เอ้า ไอ้ที่มันหายไปเมื่อกี้ มันไม่ได้ไปไหนเลยมันเล็กลงเฮ้ยแต่มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วป๊าป๊าเก็บไซเรนเฮดกลับบ้านเลยอย่างเงี้ยเออใส่กระเป๋าเราเลยป๊าป๊ากำลังจับไซเรนเฮดใส่กระเป๋าแล้วลูก เออตัวมันเล็กแล้ว มาใส่เลยใส่เลย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้ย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 ดิ้นหนอ เย้ ไปไปเร็ว ทันนะเดี๋ยวไม่ทันนะ เดี๋ยวมันถล่มแมคโครหมดเลยนะ โอ้ป๊าป๊าใช่ไหมใช่แมคโครคันนี้แน่เลยน่ะ พิกัดมันบอกว่าเป็นแมคโครคันนี้แหละ เออแมคโครกลางน้ำไปไปถึงแล้วถึงแล้วเย้ โอ้เอาดูเคโอ้ ระวังจะมีเคโผล่มาแล้วลูกเหรอ เย่ตอนนี้เราถึงแล้วนะแมคโครอยู่ข้างหลังเราเลยเห็นไหมครับ อุ้ยคันใหญ่ไหมอู้น้องภพ น้องภพปลาฉลามโผล่ข้างหลังอุ้ยปลาฉลามโผล่ข้างหลังเราวิ่งหนีกันเร็ว เดี๋ยวเราไปสำรวจที่แมคโครกันดีกว่ามีร่องรอยซอมบี้ไหมที่หน่วยบัญชาการลับรายงานเราไงว่ามันมีซอมบี้เนี่ยมาบุกแมคโครเมื่อคืนนี้โอ้ยตอนกลางวันแล้วอ่ะมันคงปลอดภัยนะไม่มีซอมบี้มาตอนนี้หรอกนี่มันเช้าแล้วโอ้คันใหญ่ซะด้วยสิโอ้อยู่กลางน้ำด้วยนะ มีร่องรอยอะไรไหม โอ้นี่ไงข้างหน้านี่เขาเอาไว้ตักผักตบอะไรในน้ำเนี่ยขุดลอกคูคลองอะไรงี้เปล่าโอ้ดูสิดูสิดูสิโอ้ ใหญ่ซะด้วยไอ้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 อะ น้องภพป๊าป๊าซอมบี้มาแล้วเราวิ่งหนีขึ้นแมคโครกันดีกว่าเร็วอุ้ยเร็ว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  อุ้ยแม่ไปด้วยแม่ไปด้วยแม่ก็กลัวโอ๊ยไปไงอะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูทางดูทางอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยหนีหนีแล้วหนีแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบหลบเฮ้ยอ๋อ นี่ไงที่ที่หน่วยบัญชาการลับมันบอกว่ามันมีซอมบี้มาบุกอะอุ้ยตอนแรกคิดว่าตอนกลางวันจะไม่มีแล้วเนี่ย อุ้ยเอาไงดีอะเฮ้ยเราต้องแอบก่อนเนี่ยแล้วเขาบอกอีกนะว่าถ้าเจอซอมบี้นะต้องช่วยกันปราบ โอ้โหทำไงอะเนี่ย เราไม่ได้มีอาวุธไม่ได้อะไรเลยสักอย่างเดียวเนี่ย โอ้ เอาไงดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแอบทางนี้ก่อนแอบทางนี้ก่อนเว้ยเว้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเราต้องหลบเราต้องหลบ โอ้ยโอ้ยมาหลบข้างแมคโครกันก่อนว้าหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยดีนะยังมีที่หลบอะ เอางี้ดีกว่าป๊าป๊าเรา ต้องหาอะไรที่เป็นปุ่ม แล้วก็กดเรียกกองทัพรถถังมาช่วย โอ้ต้องใช้รถถังเลยแหละเพราะว่าเราเองไม่ไหวหรอก หาปุ่มดิหาปุ่มหาปุ่มแล้วมีปุ่มอะไรที่มันกดกด เนี่ยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ว่าไม่ใช่แล้วกดเดี๋ยวอะไรมันเด้งออกมานะอ่ะไปไปดูดิอุ้ย อะไรอะไรอยู่ข้างหลังอุ้ยจะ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 มีเคอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าอุ้ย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  อะไรบุ้มบุ้มอุ้ย เคเคเคอ๋อนกนกเหรอโอ้นึกว่าเคพี่ปลาปลาไม่ใช่นกไม่ใช่เคอู้ มาหาปุ่มก่อนหาปุ่มก่อน นี่มันมีปุ่มมันมีปุ่ม ไหนย่าเจอไหมเนาะเจอปุ่มเรียกรถถังไหมเนาะ ไหนอ่ะ อุ้ยเออสัญลักษณ์นี้มันเหมือนเลยอ่ะ เอา ลองไหม ลองไหมกดเลย อุ้ยกดแล้ว อุ้ย ได้ยินเสียงสัญญาณ สัญญาณอะไรอะเนี่ย มันเป็นสัญญาณเรียกรถถังหรือว่าสัญญาณเรียกรถพยาบาลกันเนี่ย โอ้นั่นโอ้นั่นโอ้ยรถถังมากันใหญ่แล้วโอ้ยมาช่วยเราแล้วนายกำลังยิงซอมบี้อยู่เลย โอ้ดีนะเนี่ยแสดงว่าไอ้ปุ่มเมื่อกี้ได้ผลเรากลัวโดนลูกหลงเดี๋ยวเราไปหลบหลบวิถีกระสุนกันแถวนี้ดีกว่า
Okay.
หลบในแมคโครกันดีกว่า มาแอบกันบนนี้โอ้โหนี่เรามันเดินเดินบนเรือเลยอะ แล้วมันจะไหลลงน้ำไปเปล่าอะป๊าป๊า ดูดิดูดินี่นี่นี่จุ่มลงน้ำเลยนะ โอ้หวังว่าคงไม่มีคุณเคลอยมานะคะเฮ้ยอู้พูดปุ๊บดังปุ้งตกใจเลยโอเค โอ้แต่มันเป็นรถเหล็กมันเป็นเหล็กเนี่ยหนักๆเลยมันไม่น่าไหลได้อ่ะเออไม่น่าไหลอ่ะ เออมันดังเป็นปืนลูกแม่ก็นึกว่าดังเคผุดนะเนี่ยเมื่อกี้ ตกใจเลย โอ้ นี่แมคโครลอยน้ำมันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนดูสิมันล็อกล้อไว้อย่างนี้ แล้วแมคโครมันก็ทำงานอยู่บนนี้เลย แล้วก็ไปจ้วงจ้วงจ้วงในนี้เนี่ยเห็นไหมคะจ้วงในน้ำเนี่ย เย้ ซอมบี้ไปหมดแล้วดีใจจังเลย สวัสดีค่ะ เย้ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ข้างน้ำเลยข้างบึงเลยและข้างๆของเรานี้คืออะไร ว้าวแมคโครเรือเรือ เรือแมคโครน้องภพ ลอยน้ำอยู่บนเรือเลย มันอยู่ในน้ำเลยนะเราอยากจะไปลงเรือกันไหมลูกวันนี้ ไปเหรอไปลงเรือกันไหม มันจะลงได้ไหมเนี่ยป๊าป๊าตอนแรกอะมันคงไม่เป็นอย่างนี้เขาเกลี่ยให้คนเดินได้ไงโอ้โหทุกคนรู้จักไหมเรือของแมคโครนี่เป็นแบบนี้ โอ้โหป๊าป๊าเข้าไปแล้วตอนนี้นะคะป๊าป๊านี่เหม็นเหรอโอ้ใช่มันเป็นนี่ไงนี่ไงเขามันทำความสะอาดไง แมคโครคันนี้นะคะมีหน้าที่ทำความสะอาดในน้ำเพราะว่ามันมีพวกผักตบพวกอะไรมันเน่าๆอ่ะต้องมาเขี่ยออกให้หมดเลยทำความสะอาดเอ้ยป๊าป๊าคิดว่าไออันเนี้ยที่หนักๆเนี่ยมันลอยน้ำได้ปะมันหนักมากเลยนะ ลอยได้เหรอ มันเหมือนเรือเนาะเรือลำใหญ่ๆอ่ะเหมือนเรือไททานิกอะไรงี้เปล่า ป๊าป๊าไซเรนเฮดมานู่นอยู่ตรงนู้น โอ้ยหลบไปข้างนู้นเร็วหลบไปข้างนู้น เฮ้ยเราต้องรีบหลบไซเรนเฮดแล้วล่ะอุ้ยไปไปไปหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเราเจอไซเรนเฮดอะทำไงดีอะเราไปแอบตรงเนี้ยดีแล้วแต่ถ้าเราวิ่งหนีออกไปเลยเนี่ยมันต้องเห็นเราแน่ๆเลยอะเอองั้นเดี๋ยวเราต้องปราบกันหน่อยละแต่วันนี้เราไม่มีอาวุธอะทำไงดีทำไงดีอะน้องภพเราไม่มีอาวุธเราจะปราบไซเรนเฮดได้ไงอะ
ยังไงดีอะ
โอ้เหมือนฝนจะตกแล้วนะป๊าอุ้ยฝนก็จะตกไซเรนเฮดก็มาอีก เฮ้ยโอ้ยตุ๊กแกมาไอ้นี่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  เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยป๊า ไซเรนเฮดก็มาตุ๊กแกกระโดดใส่อีกโอ้โหแมคโครนี่ก็มันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่านึกว่าจะไม่มีอะไรเนอะ ป๊าป๊าตุ๊กแกมันร้องอ่ะ มันจะบอกอะไรเราหรือเปล่าเนี่ย แม่ว่ามันต้องเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างแน่ๆเลยมันใบ้หวยเราหรือเปล่าเนี่ยวันนี้หวยออกด้วยเนี่ย แต่ตอนนี้เรายังไม่เอาใบ้หวยดีกว่าเนาะเราเอาอะไรมาสู้กับไซเรนเฮดก่อนดีกว่าโอ้งั้นก็ลองฟังตุ๊กแกมันก่อนเนาะว่ามันร้องกี่ครั้ง
Okay.
เฮ้ยป๊าป๊าตุ๊กแกมันร้องสี่ครั้ง แสดงว่ามันต้องบอกสัญญาณอะไรเราแน่เลยอะเอาอย่างนี้เดี๋ยวป๊าป๊าลองเดินถอยหลังไปสี่ก้าว
Okay.
เราลองทำตามสัญญาณที่มันให้สักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดินถอยหลังตามเสียงของตุ๊กแกดีกว่าเมื่อกี้มันร้องสี่ครั้งไปลองเดินดิ หนึ่ง สอง สาม สี่น้องภพนับสิลูกนับสี่ไหม เอาป๊าลองหันดูดิมีอะไรป่ะแถวเนี้ยดูดิดูสิเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เหม็นนะเนี่ยน้องภพ มันมีแต่ขี้อะไรในขี้ทูดเนาะ เฮ้ย มีไหม ไม่มีเอาเจอยังเจอยัง เฮ้ย นี่ไง โอ้โหเอาแล้วอ่า โหเห็นไหมตุ๊กแกมันร้องนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเฉยๆนะมันบอกอะไรเราด้วยมีมีปืนอยู่บนแมคโครด้วยเอาละทีนี้ล่ะเจ้าไซเรนเฮดต้องเจอกับน้องภพสักหน่อยแล้วอุ้ย ไซเรนเฮดนู่นๆมันยังอยู่ที่เดิมอยู่ลูก ยิงเลย อุ้ยไซเรนเฮดมันหายไปแล้ว โอ้โหสุดยอดเลย อุ้ยน้องภพเมื่อกี้เห็นปลาตัวใหญ่ใช่ไหมลูก อุ้ยไหนชี้ดิชี้ให้ทุกคนดูซิมันอยู่ตรงไหนเนี่ยปลาตัวใหญ่อะ อยู่งี้ปะ ใช่ใช่ใช่
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.